สวัสดีครับพบกับ realme C67 มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง realme นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็มีจุดขายก็คือความบางนะครับ แล้วก็มากับกล้อง 108 ล้านพิกเซล จอสว่างถึง 950 nit แล้วก็เรื่องของราคาที่ไม่แพงครับ 6499 ท่านเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเด่นบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามากับกล้อง 108 ล้านพิกเซล ชิป Snapdragon 685 นะครับ ชาร์จ 33 วัตต์ โอเค เรามาดูตัวจริงกันเลยนะ โดยตัวเครื่องจริงก็ถือว่าเป็นตัวเครื่องที่บางนะครับ ถือว่าบางทีเดียวนะ ไม่ถึง 8 มิลด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็จับถือง่ายในมือเดียว หน้าจอเนี่ยเขาใช้จอ IPS ครับ แล้วก็เรื่องของความสว่างสูงมากนะครับ ใน Spec Sheet บอกว่า 950 nit ซึ่งผมลองเอาไปใช้ในที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะกลางแดดกลางแจ้งแล้วนะ ก็คือสามารถแสดงผลได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคทีเดียว คือสู้แสงได้พอๆกับจอ AMOLED อันนี้ Amazing อยู่เหมือนกันนะด้านระบบมากับ Android 14 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ จะเห็นว่า UX UI เขานั่ง clean มาก clean จริงๆครับ ข้อดีคือมันลื่นนะ แต่เรื่องของการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ก็อาจจะมีการลดทอนอะไรบางอย่างออกไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้กระทบกับการใช้งานหลักเนาะ สามารถลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้เหมือนเดิม เรื่องสเปคมากับ Snapdragon 685 ตามที่บอกไปนะครับ RAM 8 GB ความจุเนี่ยตัวขายจริงคือ 128 GB นะครับ แต่ตัวรีวิวคือ 256 เนาะ ก็ต้องย้ำอีกทีว่าตัวขายจริง 128 นะครับ เรื่องของการตั้งค่าต่างๆ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ การเชื่อมต่อรองรับ 4G Wi-Fi Bluetooth ตามปกติเลยนะ ได้ antutu test ได้ประมาณ 3 แสนต้นๆนะครับ ก็คะแนนอาจจะไม่ได้สูงมาก เพราะว่าตัวนี้เน้นใช้งานแบบ stable แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ที่อึดกว่านะครับ ส่วน storage เนี่ยใช้ eMMC 5.1 นะครับ ก็อาจจะความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับ แต่การใช้งานทั่วไปมันก็สามารถใช้งานได้ดีครับ เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ก็มีค่อนข้างครบอยู่นะ อย่าง Phone Master เนี่ยก็เป็นตัวที่เอาไว้จัดการตัวเครื่องต่างๆนะครับ มันก็จะมี tools มีอะไรต่างๆ ให้ใช้งานพอสมควรนะครับ มี App Lock ด้วยเอาไว้ซ่อนแอปพวกฉันไม่อยากให้ใครมาเสือกของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
All over New York City, ghost attacks are on the rise.
Ghostbusters, what do you want?
สามารถดูวิดีโอได้แบบ L1 นะ ใช้ได้นะครับ เป็น L1 แล้ว Full HD ด้วยนะ
아, 이 새끼들은.
สำหรับกล้องมากับกล้องหลัก 108 ล้านพิกเซลนะครับ ก็สามารถทำดิจิตอลซูมที่สูงสุด 5 เท่า มีฟิลเตอร์ มีอะไรต่างๆ ให้ใช้นะครับ แล้วก็มีโหมด street ด้วยที่เอาไว้ถ่ายเป็นพวกแนว street แล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆ ให้เลือกใช้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีลายน้ำพิเศษ มีโหมด Portrait ครับ สามารถถ่ายที่ 3 เท่าได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มีโหมดอื่นๆให้ใช้อย่างโหมด movie สแกนตัวเอกสารได้นะครับ แล้วก็มี time lapse อะไรต่างๆ โอเคครับ เท่าที่เล่น realme C67 มาก็เป็นมือถือที่ใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ ก็สเปคอาจจะไม่ได้แรงมากนะ คือใช้ Snapdragon 685 RAM 8 GB หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สว่างที่คิดเลย แล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับ ในงบประมาณแบบ 6,000 บวกลบนะครับ ก็จริงๆมันมีคู่แข่งหลากหลายมากๆนะครับ แต่ realme ก็โอเคทำได้ค่อนข้างสมราคานะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,499 บาทนะ กับ RAM 8 GB ความจุ 128 GB วางจำหน่ายแล้ววันนี้ครับ